หมูกระทะอันดับหนึ่งในประเทศไทยรสชาติมันจะบินได้ขนาดไหนขอไปลองกันไป เขาเจาะจงเลยลาดพร้าววังหินเนี่ยคืออันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งของหมูกระทะแล้วเป็นอันดับหนึ่งของ
แล้วเป็นอันของแฟรนไชส์
เฮ้ยวันวันหนึ่งขายหมูกิโลนะเจ๊
100 โล
100 โลอ่ะคือแบบไอ้เนี้ย200ชุดวันหนึ่งอ่ะมาไกลสุดที่เคยมากิน
200 ชุด พอ พิษณุโลกพิษณุโลก สุพรรณ
<laughs> เพื่อมากินของเจ๊เหรอ
ติดทวิตเตอร์ก็บอกพอทานเสร็จ แคชเชียร์มาเก็บตังค์รู้ไหมเนี่ยมาตามทวิตเตอร์นะมาจากไหนครับมาตั้งแต่เช้ามาจากพิษณุโลกมาตั้งเมื่อคืนเนี้ย
เพื่อมากินหมูกระทะวันที่ทำให้หมูกระทะมันติดเทรนด์ทวิตเตอร์เจ๊ทำได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเปิดแค่ปีเดียวใช่
เดี๋ยวนะร้านเจ๊อยู่ไหน
จะอยู่วังหิน
แล้วเข้ามาจากไหน
มาจากบางแคบางบัวทองอ่อนนุช
บางบัวทองมีสาขาไหม
มีค่ะ
แต่จะมากิน
ที่นี่
เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า King of หมูกระทะนี่เป็นโอ้โห สายมันนะสายสามชั้นนะผมบอกเลยไม่พลาดแน่นอนระหว่างตอนนี้นะข้างหลังนะนั่งต่อคิวกันยาวอ่ะ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KongStory ครับเพื่อนๆครับวันนี้ 2อยู่ที่นี่ลาดพร้าววังหินครับต้องบอกเลยหมูกระทะเลเวอร์ฟังให้ดีนะครับนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับ King of หมูกระทะครับร้านหมูกระทะที่อยู่ตรงลาดพร้าววังหินนี้นะฮะเขาว่ากันว่านะครับร้านนี้นะครับถูกโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องหมูกระทะผ่านจากเทรนด์ของทวิตเตอร์สามารถขายได้นะวันหนึ่งเนี่ยหมูเนี่ยหมดเป็น100 โลซึ่งตอนนี้บอกเลยนะครับผมมาถึงประมาณทุ่มหนึ่งนี่คนเนี่ยต้องบอกเลยว่าทะลักสุดๆเขาทำได้ยังไงหมูมันนุ่มแค่ไหนใครมากินบ้างและทำไมคนต้องมาขนาดนี้มาจากบางใหญ่มาจากอ่อนนุชมาจากนนทบุรีเพื่อสาขานี้โดยเฉพาะเขาทำได้ยังไงไปดูกัน อ้าวเจวาสนาสวัสดีครับ
ไม่ใช่ค่ะชื่อปามี่ค่ะ
อ้าวแล้ววาสนานี่ใคร
เจ้าของแฟรนไชส์ค่ะ
อ๋อนี่เจ๊ซื้อแฟรนไชส์มา
ซื้อแฟรนไชส์ใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อนๆเราเข้าใจผิดตั้งแต่แรกเลยนะนึกว่าร้านเจ๊ชื่อวาสนาเพราะเจ๊ชื่อวาสนา
ค่ะ ค่ะ เจ้าของแฟรนไชส์
อ๋อแล้วเจ๊ซื้อมาส่วนตัวเจ๊ชื่อ
ค่ะ ปามี่ค่ะ
เขาบอกว่าร้านของเจ๊เนี่ยเป็นหมูกระทะอันดับหนึ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์นี่จริงป่ะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเจ๊
ก็มันเป็นจากปากต่อปากบอกกันว่าที่นี่อร่อยลูกค้าก็พาเพื่อนมาพาใครมาก็ปากต่อปากก็มาตามกัน
อ่ะฮะ วันวันหนึ่งที่เขาบอกขายดีเนี่ยขายได้กี่ชุดฮะ
ประมาณ200ชุดค่ะ
200 ชุด200 ชุดนี่หมูกี่โลอะ
ค่ะ ประมาณเกือบ100 โล
100 โลเลยเพื่อนเดี๋ยวเจ๊ร้านเจ๊ตรงนี้นะ
ค่ะ
เท่านี้มีกี่โต๊ะอะ
มี19โต๊ะค่ะ
19 โต๊ะเดี๋ยวก่อน200 ชุดนี่คือส่ง Delivery หรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ค่ะหน้าร้าน
หน้าร้านอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
19 โต๊ะอะแล้วเจ๊ขาย200 ชุดอะ
ก็หมุนเวียนกันเนี้ยถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โหมันต้องขายดีมากเลยนะถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะลูกค้าเปิด5
เจ๊เปิดกี่โมง
โมงเย็น
ปิดกี่โมง
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ระหว่างตอนนี้นะข้างหลังนะนั่งต่อคิวกันยาวอ่ะเขาบอกว่านะเพื่อนๆในประเทศไทยนะครับหมูกระทะมีกี่ร้านไม่รู้ เป็นพันๆหมื่นๆร้านแต่ร้านเจ๊คือติด top อันดับหนึ่งเขาเจาะจงเลยลาดพร้าววังหินเนี่ยคืออันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งของหมูกระทะแล้วเป็นอันดับหนึ่งของ
แล้วเป็นอันของแฟรนไชส์
เฮ้ย แฟรนไชส์มันก็ต้องเหมือนกันสิ
แฟรนไชส์มีเกือบ20สาขา
แล้วเจ๊เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะอาจจะเราทำเอง
ฮะ
ก็มาผสมน้ำจิ้มเองเราไม่ห่วงเครื่องเราใส่เต็มที่
ฮะ แปลว่าเครื่องใส่เต็ม
ใช่
หมูใส่เต็มเจ๊เลือกเองเลยไหม
ใช่ ใช่คัดเกรดเองสเปคอะเราจะต้องสั่งสเปคว่าไซส์นี้ไซส์นี้กี่มิลกี่มิล3ชั้นขนาดพิเศษ3 ชั้น
อ่ะฮะ แต่เขาบอกว่าหมูกระทะนะครับวัดกันที่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
และน้ำจิ้มเจ๊ต่างกับที่อื่นยังไงฮะ
ผสมอาจจะแบบว่าไม่ห่วงเครื่องเขาสอนเรามายังไงเราก็ผสมให้มันเข้มข้น
มันต้องมีอีกนะความลับของการทำหมูกระทะให้ประสบความสำเร็จมันคืออะไรเจ๊
ก็ทำด้วยใจ
ฮะ
ทำด้วยใจแล้วเราตั้งใจทำให้มันดีที่สุดแข่งกับตัวเองเราไม่เคยแข่งกับใครแข่งกับตัวเองพอมันประสบความสำเร็จลูกค้าก็
อ่ะฮะ
ปากต่อปากบอกกันมา
วันที่ทำให้หมูกระทะมันติดเทรนด์ทวิตเตอร์เจ๊ทำได้ยังไง
ตกใจไม่ ได้คิดการไกลไปถึงว่าต้องอันดับหนึ่งคือขอให้ลูกค้าทานลูกค้ามาลูกค้าเราพอใจแล้วแต่พอมันผลออกมาติดทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตกใจเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเปิดแค่ปีเดียว
อ่ะฮะ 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 อ๋อเจ๊เพิ่งเปิดมาปีเดียว
ใช่
อยู่ที่นี่มาครบ1ปีเปิด
เปิดตอนช่วงโควิดพอดี
อุ้ยเก่ามากเลยนะ
เปิดตอนที่ว่าเขาไม่ให้นั่งเราก็เดลิเวอรี่
แต่ แต่เจ๊ตรงแถวเนี้ยผมเห็นอะมันบุฟเฟ่เยอะมากแต่ของเจ๊นี่ขายเป็นยังไงเป็นชุดหรือบุฟเฟ่
ใช่ ขายเป็นชุดค่ะ
เอ้าขายบุฟเฟ่ก็คุ้มกว่าสิ
ลูกค้าบอกว่ามาทานที่นี่มันสามารถโฟกัสว่าราคาเท่าไหร่แต่ไปกินโฟกัสคือ250เราบวกน้ำเลยตก300เขาจะโฟกัสก็มันจะไม่เกิน
ยังไงฮะ
limit นี้แต่ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์มันเลือกได้เยอะแต่มันเตลิดไปมากกว่านี้มันไม่สามารถโฟกัสเหมือนเป็นชุด
อ๋อ <laughs> นึกภาพออกเพื่อนเคยเตลิดไหมกำตังไป
ใช่ไปถึง 600
300 จะกินอันนี้ไปถึงอ้าวไปแล้ว600แต่ถ้ามาหาร้านเจ๊กำตังมา 300ก็จ่ายเท่านั้นอันนี้คือข้อดีของการเป็นชุดใครมากินบ้างในแถวๆนี้เจ๊
ใช่ ก็ได้300 ใช่ ใช่ มาที่ก็มาจากไกลๆดึกๆก็จะมาจากรัชดามาจากบางบัวทองมาจากอ่อนนุช
อ่ะฮะ เดี๋ยวมาจากบางบัวทอง
ใช่
เดี๋ยวนะร้านเจ๊อยู่ไหน
ร้านเจ๊อยู่วังหิน
แล้วเขามาจากไหน
มาจากบางแคบางบัวทองอ่อนนุช
บางบัวทองมีสาขาไหม
มีค่ะ
แต่จะมากิน
ที่นี่
เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า King of หมูกระทะนะมิสหมูกระทะลงแล้วนะมงลง <laughs> นึกออกว่าถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไรเจ๊
สามชั้น
3ชั้นนะไม้นี่ต้องสั่ง3ชั้นเจ๊พูดอย่างเดียวผมไม่เชื่อขอชิมหน่อยเป็นบุญปากบุญท้อง
ค่ะ ค่ะ
หมูกระทะอันดับหนึ่งในประเทศไทยรสชาติมันจะบินได้ขนาดไหนขอไปลองกันไป ว้าวมาเรียบร้อยครับนี่คือหมูกระทะอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะตอนนี้ซึ่งนั่งอยู่กับมิสหมูกระทะไทยแลนด์นี่ผมขออนุญาตพาสายไหมมากินด้วย
ค่ะ
อ่ะมาดูกันก่อนชุดของเจ๊มันมีกี่ชุดยังไงบ้างครับ
มี3ชุดนะคะแพ็กเกจคืออันนี้ชุดเล็ก250อันนี้ชุดกลาง350อันนี้ชุดใหญ่คือ499แล้วก็มีใครเพิ่มหมู3ชั้น100บาท
ครับ โอ้ ไม่อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เพิ่ม100
น้ำจิ้ม
บาทได้ขนาดนี้
ค่ะแล้วน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มวาสนาอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าบางคนกินรสจัดหรือไม่หวานก็เอาไปซีฟู้ดผสม
ยัง ครับผม ซึ่งในชุดมีผักอย่างนี้มาให้
ใช่ค่ะ
วิธีการกินของร้านนี้กินยังไงครับ
ก็ตามทั่วไปค่ะน้อง
เจ๊บอกมึงไม่เคยกินหมูกระทะเหรอ อ่ะเราต้องใส่มันเข้าไปก่อน
<laughs> ตามทั่วไปนะ
ชุดไหนขายดีสุดเจ๊
อ๋อมันขายดีทุกชุดอะแล้วแต่ว่าเข้ามาคนเยอะคนน้อย
ถ้างั้นอันนี้คือชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่
ค่ะ
ชุดเล็กราคาเท่าไหร่ครับ
250ก็หมูครึ่งโล
250มีหมูครึ่งโล
แล้วก็พวกนี้แจมมีทะเลแจมตับ
มีทะเลเดี๋ยวก่อนนะชุดเล็กนะเพื่อนแต่มีทะเลแล้วขอโทษนะ
ที่ นี่เราจะใช้แบบพิเศษคัดพิเศษกุ้ง
กุ้งไม่ได้ตัวเล็กเลยนะอันนี้กุ้งตัวใหญ่อันนี้เรียกแจมเหรอโอ้โห
ค่ะแต่ว่าเราคัดของดี
ก็แปลว่ามีหมูกี่โลนะ
ครึ่งโล
มีหมูครึ่งโลแล้วก็มีเนี่ยพวก
ค่ะ ปลาหมึกกรอบแจมตับสไลด์
หมึกกรอบแจมมามีตับสไลด์มา
กุ้งคัดพิเศษ
มีกุ้งมาแล้วก็มีไข่ไก่มาให้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ1เซตนะครับกินกันกี่คนอย่างนี้
ค่ะ บางคน4คนก็มี3คนก็มี
อันนี้คือเซตเล็ก
ใช่
ไปเซตกลาง
หมู7ขีด
หมู7ขีดเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็มีแจมเหมือนกัน
ใช่แจมเหมือนกัน
ชุดกลางเท่าไหร่นะ
350แล้วมาชุดใหญ่ชุดใหญ่จะต่างมากกว่า
ชุดใหญ่ ราคาเท่าไหร่ครับ
499 1โล
499จัมโบ้ไปเลยย้ำอีกทีวันวันหนึ่งขายหมูกิโลนะเจ๊
100โล
100 โลอ่ะคือแบบไอ้เนี้ย200ชุดวันหนึ่งอ่ะร้านหมูกระทะ19 โต๊ะ
200 ชุด แล้วมันหมุนเวียนลูกค้าจับบัตรคิวออกเข้าออกเข้าออกถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
แล้วอย่างที่เจ๊บอกนะไม่ใช่ส่ง Delivery นะมากินที่ร้านอ่ะคนต้องหมุนมาขนาดไหน
ใช่ วันนี้ก็มาไกลมาจากบางทีดึกๆ 4-5 ทุ่มปิดหรือยังมาจากอ่อนนุชมาจากบางบัวทอง
มาไกลสุดที่เคยมากิน
พิษณุโลกพิษณุโลก สุพรรณ
<laughs> เพื่อมากินของเจ๊เหรอ
ติดทวิตเตอร์ก็บอกพอทานเสร็จ แคชเชียร์มาเก็บตังค์รู้ไหมเนี่ยมาตามทวิตเตอร์นะมาจากไหนครับมาตั้งแต่เช้ามาจากพิษณุโลกมาตั้งเมื่อคืนเนี้ย
เพื่อมากินหมูกระทะ
กิน3ชุดเบิ้ล3ชุดเป็นไงคะหมดเกลี้ยงอร่อยสมชื่อ <laughs> มาจาก
อร่อยสมชื่อเจ๊ฟังแล้วเป็นไง
ปลื้มค่ะ
ชื่นใจชื่นใจ นี่เป็นโอ้โหสายมันนะสายสามชั้นนะผมบอกเลยไม่พลาดแน่นอน มันแบบฉ่ำมากอะ
มันจะแตกต่างจากที่อื่น
กรอบกำลังดีแล้วแบบ
มันจะแตกต่างที่อื่นตรงเนี้ย
มันดีแล้วพอน้ำจิ้มมันมามันแบบ
ทำเอง
มันพอดีมากอะเจ๊
<laughs> เจ๊หมักเองค่ะ
สุดยอดมากปั๊บดูนะ หือสิ ร้อน
อร่อย
<laughs>
หมูนุ่มไม่เหนียวเคี้ยวง่าย แล้วก็น้ำจิ้มคือไม่เหมือนที่อื่น
ถ้าถามผมบางที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าหวานคือหวาน
อ่ะ
เนอะไหมเค็มก็คือเค็ม
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยอยู่ตรงกลางแต่ของเจ๊ผมรู้สึกว่ามันอูมามิพอดีอะเนอะ
ใช่ อ่า ไม่ต้องเอามะนาวกระเทียมพริกมาใส่แล้ว
อ่า
อันนี้คือเจ๊ผมถามหน่อย
ใช่
การทำหมูกระทะเนี่ย
ค่ะ
แล้วติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขนาดนี้เจ๊รู้สึกยังไง
ดีใจดีใจไม่คาดคิดว่าเราไม่ได้แข่งกับคนอื่นเราแข่งกับตัวเองทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเนี่ยมันตกใจว่ามันผลประสบความสำเร็จมันเปิดแค่1ปีแล้วเราก็ทำแบบจริงใจทำแบบให้ลูกค้ามาทานปากต่อปากกันไม่ได้ไปแข่งกับใครแต่ทีนี้มันกลายเป็นลูกค้าไปพูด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 คนก็มาตามกระแสที่ว่าอร่อย ก็มาตามกันไป
ถ้าเจ๊จะบอกหน่อยได้ไหมว่าสูตรอะไรที่มันเป็นสูตรที่ทำให้เจ๊เนี่ยร้านปังขนาดเนี้ย
ก็ทำด้วยใจทำจาก ด้วยใจจริงใจที่ว่าอยากให้ทุกคนทานและอร่อย เราก็ทำด้วยใจ ทุกคนก็ยอมรับว่าเขาทำดีจริง
ฝากร้านตรงนี้หนึ่งเจ๊ร้านอยู่ไหนเผื่อใครไม่เคยมากิน
วังหิน 19 นะคะวาสนาหมูกระทะสาขา 11 วังหิน 19 เยื้องๆกับวัดลาดพร้าวค่ะ
แต่ผมแนะนำเพื่อนๆมาให้ไวคือร้านเปิดกี่โมงนะเจ๊
5 โมงเย็นค่ะ
แนะนำมาตั้งแต่4 โมง
ค่ะ4 โมงก็ลูกค้ามายืนรอ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมายืนรอกันแล้ว และเพื่อนๆครับนี่คือร้านหมูกระทะอันดับหนึ่งที่ติดในเทรนด์ทวิตเตอร์จริงๆกับเจ้าของตัวจริงที่ทำจากใจจริงๆซึ่งวันนี้นะครับเราก็พามาดูกันนะแต่วันนี้ผมบอกอร่อยไหมบอกอร่อยเจ๊บอกอร่อยอย่าเชื่ออย่าดราม่ากันใครเคยกินแล้วมาเม้นไว้อร่อยไม่อร่อยจะได้รู้ว่าเป็นยังไงงั้นนี่คือวิจารณญาณส่วนตัวแต่สำหรับผมอร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากโดยเฉพาะน้ำจิ้มอร่อยมากจริงๆงั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ๊มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ